สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นสำหรับ อี พี นี้จะเป็น เหรียญ อันดับหนึ่งของ บิดาแห่งกองทัพเรือไทย สมเด็จพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สร้างปลุกเสกและปลุกเสกและสร้างโดย หลวงปู่ศุขวัดประคอมมะขามเฒ่ารุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นเหรียญเอกของกองทัพเรือไทยถือว่าเป็นเหรียญเอกของ วงการพระเครื่องไทยเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สองบล็อกคือบล็อก พระขันเต็มกับบล็อกพระขันขาดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าบล็อกพระขันเต็มบล็อกพระขันขาดจะเป็นลักษณะอย่างไร ดูความเก่าของเนื้อก่อนนะครับเป็นหลักก่อนว่าหากเจอเหรียญของท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้ดูความเก่าของเนื้อนี่คือความของเนื้อเนื้อทองแดงออกสำริดเนื้อสำริด อันนี้เนื้อทองคำนะครับเหรียญทองคำน่าจะเป็น ในวงการน่าจะมีประมาณนี่น่าจะเป็นเหรียญที่สองที่สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องนานาชาตินำมาเสนอนำมาท่านได้รู้จัก อ่าอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเนื้อทองแดง ผ่านกาลเวลาเกือบร้อยปีแล้วนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้เป็นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อย ร้อย ร้อยหนึ่งปีด้วยซ้ำไป เหรียญก็จะมีความเก่าตามยุคสมัย พิจารณาเบื้องต้นคือเหรียญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยที่เป็นเนื้อสำริดเนื้อทองแดงเนี่ย เป็นลักษณะของเหรียญขอบ ข้างเรียบอัดกระบอกกับเหรียญขอบข้างเลื่อยนะครับจะมีสองลักษณะจะมีของลักษณะขอบจะมีสองลักษณะ ให้พิจารณาเบื้องต้นคือเนี่ยจะมีเส้นนูนตรงนี้นะครับเส้นนูนเหรียญทองคำเหรียญเนื้อทองดำทองแดงอะไรเหมือนกันก็ซึ่งเหรียญที่ทำเลียนแบบยังทำเส้นนี้ยังไม่ได้นะครับ เนี่ยเหรียญเส้นจะมีเส้นนูนจะมีเส้นนูนเป็นเงาๆต้องถ้าสะท้อนแสงจะมีจะมีสะท้อนแสงเราจะเห็น นะครับสำหรับเนื้อเนื้อทองแดงเนื้อสำริดสำหรับบล็อกพระขันเต็ม อีกประการที่จะชี้ให้เห็นคือ เหรียญที่มีห่วงมาใน ห่วงห่วงมาติดมานี่ห่วงนี่จะเชื่อมด้วยทองเหลืองหรือว่าเงิน จะเป็นห่วงแบบลักษณะอย่างนี้เป็นห่วงเชื่อมไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นห่วงสำเร็จรูปนะครับจะเป็นห่วงที่ต้องเชื่อมเอานี่ห่วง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 ฮะเป็นห่วงที่เชื่อมนี่นี่ในเชื่อมด้วยทองเหลืองเนี่ยตรงเนี้ยจะมีการเชื่อมห่วงแล้วถึงเอามาใส่ใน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 หูเหรียญอีกทีนึง อันนี้ลักษณะขอบข้างของเหรียญเห็นไหมเป็นเหรียญอ่า อันนี้ให้ดูลักษณะขอบข้างของเหรียญที่บอกแจ้งไว้แล้วจะเป็นเหรียญออกอ่า ขอบเรียบเนี่ยขอบเรียบนะครับขอบข้างเรียบอัดกระบอกเนี่ยขอบข้างเรียบ มีการเลื่อยแล้วก็ทำให้เรียบเนี่ยลักษณะการเหมือนกับว่า ขัดให้เรียบหรือ หรืออัดกระบอกให้เรียบอันนี้นี่ น่าจะเป็นลักษณะการสร้างขอบเรียบนี่ครับขอบเรียบ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับ ขอบข้างเรียบให้ดูก่อนแล้วเนื้อ พิมพ์บล็อกพระขันเต็มเป็นอย่างไรจะให้ดูบล็อกพระขันเต็ม นี่คือตรงนี้บล็อกพระบล็อกพระขันเต็มเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยพระขันนี้พระขันท่านที่ถือนี่เต็มบล็อกพระขันเต็มเนี่ย ซี่เกวียนซี่ กงเกวียนเนี่ยจะมีซี่แบบนี้ตรงซี่ตรงนี้แต่บล็อกพระขันขาดเนี่ยซี่ตรงนี้จะไม่มีนะครับเดี๋ยวให้สังเกตเอา ให้สังเกตเอานะครับ อันนี้คือบล็อกพระขันเต็มแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู ลักษณะพิมพ์ทรงไปไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับไปเรื่อยๆนี่นี่นี่อ่าให้ดูขอบข้างขอบข้างเรียบ ขอบข้างเรียบนะครับออกขอบข้างเรียบอัดกระบอกนะครับขอบข้างเรียบอัดกระบอกนี่สำคัญ ครับขอบข้างเลื่อยนะครับที่เห็นอาจจะให้ดูสะท้อนสะท้อนแสงตรงนี้เห็นไหมฮะจะเป็นนูนไปตรงนี้เป็นเส้นนูนไป อันนี้อาจจะไม่มีใครชี้ให้เห็นเพื่อจะเป็นอาจจะเป็นทริคของส่วนตัวของแต่ละท่านก็จะเป็น แต่สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องเพื่อให้ศึกษาจำเป็นที่ต้องชี้ให้ดูทุกจุดทุกมิติทุกมุมมอง ขอบข้างเนี่ยจะสูงกว่าพื้นเหรียญอยู่แล้วนะครับสังเกตนะครับขอบข้างเห็นไหมครับจะตั้งตั้งชันสูงกว่าพื้นเหรียญ นะครับแล้วก็ตรงนี้คำว่า R เนี่ย จะมี จะมีเส้นจะมีเส้นเป็นเป็น เส้นที่มาจากบล็อกเลยนะครับไม่ใช่เป็นเส้นแตกเป็นเส้นที่มาจากบล็อก อ่าโอเคลักษณะ ความความเป็นแท่งเหลี่ยมของ ของของเหรียญนะครับให้ดูลักษณะความเป็นแท่งเหลี่ยมของเหรียญ อีกประการหนึ่งอ่ะ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงหรือเนื้อสำริดเนี่ยจะมีเม็ดตาอยู่ด้านขวาขวาขององค์ท่านจะมีเม็ดตาเล็กๆถ้าส่องดูตะแคงส่องดูนะครับ ก็จะมีเม็ดตาลงกล้องตะแคงส่องดูจะมีเม็ดตาเห็นไหมฮะ สังเกตเห็นไหมครับเนี่ยมีเม็ดตานี้นี่นี่เม็ดตาอยู่เป็นเปลือกด้านด้านบนมีเม็ดตา อันนี้คือความ เก่าของแท้ของเนื้อเหรียญและธรรมชาติการสร้างของเหรียญนะครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามไปเพราะว่า ตรงนี้ เป็นธรรมชาติความคมของเลขหางเลขสี่จะมีเส้นแตกไปที่เกินเกินเกินเท้าของพญาราชสีห์ ขึ้นไปนะครับของสิงห์ขึ้นไปนี่นะจะมีเลขเส้นแตกตรงนี้แล้วตัวมอม้าเองหางมอม้าจะมีเส้นแตก แซมขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง ลักษณะสำคัญอีกประการที่จะชี้ให้เห็นคือ บริเวณตั้งแต่ท้องสนามหลวงในคำประโยคนี้ ตรงหัวของตัวอักษรจะมีจุดเห็นไหมครับจะเป็นตุ่มตุ่มจุดจุดจุดอยู่ข้างในหัวตัวอักษร นะครับเห็นไหมครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอันนี้สำคัญนะครับอันนี้ก็สำคัญ พิจารณาได้ง่ายในในการที่จะจับเหรียญนี้ นะครับนี่จะเป็นจุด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 นี่นะครับแล้วตรงโดยเฉพาะตรงงองูเนี่ยจะเป็นเหมือนมีเป็นงองูเส้น เส้นตัวตัวตัวตั้งฉากเนี่ยจะไม่ตรงนะครับจะเหมือนมีแบบเป็น เป็นเส้นโค้งเป็นเส้นโค้งเหมือนกับอ่า เป็นเส้นโค้งให้ดูอ่าเห็นไหมครับเป็นเส้นโค้งนะครับพยายามดูทริคดูนะครับเป็นเส้นโค้ง ตัวงองูนี่เป็นเส้นโค้งเป็นเหมือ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 นเป็นหลุมตรงนี้เป็นเป็นเส้นโค้งเนี่ยเป็นเส้นโค้งเป็นวงกลมอ่ะ มาที่หางและตัวที่ที่ที่ถือตัวตัวงองู ไอตัวไม้หันอากาศข้างบนเนี่ยจะมีขีดคมๆมาชนที่สระเอ นะครับแต่ด้านล่างจะเป็นแค่ตุ่ม อ่านี่ประเด็นต่างๆนะครับให้ดูให้ดูประเด็นต่างๆนะครับให้ดูประเด็นต่างๆหวังว่าจะได้จะได้วิทยาทานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับพิมพ์พระขันเต็ม เนี่ยนะครับนี่คือพิมพ์พระขันเต็ม เหรียญ เจ้าสมเด็จพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์พิมพ์พระขันเต็มอันนี้ดูพิมพ์พระขันขาด พิมพ์พระขันขาดบล็อกด้านหน้าก็เหมือนกันทุกประการนะครับมีเรามีขีด ตรงนี้เหมือนกันทุกประการบล็อกด้านหน้าจะเหมือนกันทุกประการ อันนี้แต่ด้านหลังเนี่ยพระขันจะขาดเห็นไหมครับเนี่ยพระขันจะขาดพิมพ์พระขันขาดแล้วตรง ซี่เกวียนเนี่ยจะไม่มีเห็นไหมครับพิมพ์พระขันขาดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ซี่เกวียนจะไม่มี ซี่เกวียนจะไม่มีแล้วตรงมอม้าจะเป็นลักษณะนี้ สองแฉกเหมือนกันนะครับเป็นสองแฉก นี่ให้ดูนี่ตรงตรงนี้ตรงคำว่าสนามหลวงก็ยังคงมีตุ่มอยู่ข้างในอยู่ข้างในสนามหลวงเหมือนกันนะครับมีเป็นจุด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 อยู่ที่ พยัญชนะ ที่หัวพยัญชนะแล้วก็ตรงงองูเนี่ยสำคัญจะเป็นวงกลม ดูข้างในเห็นไหมฮะเป็นท้องเป็นท้องท้องวงกลมเป็นท้องวงกลม นะครับแล้วสระมา สระอะตัวบนเนี่ยเขาจะมีขีด แต่เพียงแต่ว่าพระขันตรงนี้ขาด นะครับมีจุดสังเกตตรงนี้กับตรงนี้คือพระขันขาด นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อยู่ทุกท่านสำหรับสำหรับเนื้อทองคำเองจะเห็นชัดเจนคือตรงนี้จะเห็น เห็นความนูนของตรงนี้เห็นชัดเจนแล้วก็ ตำหนิพิมพ์ทรงก็เหมือนกับเนื้อสำริดทุกประการ อันนี้คือเหรียญ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ปีรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปลุกเสกสร้างโดย หลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่า นะครับท่านเป็นบิดาแห่งกองทัพเรือไทย ทหารเรือทุกท่านปรารถนาที่จะมีเหรียญนี้ นะครับไว้บูชาสักการะบูชาประจำกายสำหรับราคาประเมินเนื้อทองคำก็ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทแน่นอนครับเพราะว่ามีประมาณในวงการยังปรากฏออกมาแค่ประมาณไม่เกินสองหรือสามเหรียญเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเนื้อสำริด ก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทสำหรับเนื้อของของสำหรับเหรียญท่านซึ่งเป็นที่ปรารถนาของ นายพลทั้งหลายโดยเฉพาะกองทัพเรือไทยนะครับนาวาเอกนาวาตรีถ้ามีเหรียญนี้ถือว่าเป็นสุดยอดเหรียญของ กองทัพเรือไทยนะครับขอบพระคุณที่ท่านที่ติดตามสถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอเรือกระนวนจังหวัดขอนแก่นจะเปิดให้ชมได้ประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณที่ Add เข้ามาเป็นเพื่อนเนื่องจาก add เข้ามาเป็นเพื่อนเต็ม ห้าพัน แล้วนะครับท่านสามารถ add ติดตามได้นะครับ กดติดตามได้นะครับเขาว่าพยายามล้างล้างเพื่อนที่ไม่ active แต่เพียงแต่ว่าก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะ active กับสถาบันกดเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาแสดงความเห็นต่าง อย่างมากมายหลากหลายมีการสอบถามเข้ามาทางไลน์ทางโทรศัพท์ บางครั้งบางหลายท่านจะให้เช็คพระให้ก็สถาบันยังไม่รับเช็คพระใดๆทั้งสิ้นนะครับมันมันจะเป็นความไม่โปร่งใส สถาบัน สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุรักษ์พระเครื่องไทยให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทยไม่ได้พุทธพาณิชย์แต่ประการใดนะครับฉะนั้นต้องเรายืนในหลักหลักการนี้เรายืนรักยึดมั่นในหลักการนี้นะครับทรัพย์ของท่านมีมีใช่ครับทรัพย์ของท่านมีมีคุณค่าเราก็อยากให้ทำให้มีคุณค่าที่สุดขอบคุณครับสถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นสวัสดีครับ